สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Ragnarok สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ กับ YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ Paeper kun ฝากกดก่อนเลยวันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพจากพ่อค้าไปเป็น Alchemist หรือ Alchemist นะครับ ก็คือช่วงวันนี้วันนี้ผมเล่นเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับสามวันที่คูณ ห้าสิบเปอร์นะครับของเซิร์ฟผมนะครับก็คือ Chaos นะครับ ก็จาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ตั้งแต่เลเวล Novice เลยแล้วก็ไปเป็นพ่อค้า เราก็เก็บ job นะครับ เราต้องเก็บ job ให้ได้ห้าสิบนะครับ เพื่อเวลาเราเปลี่ยน Alchemist หรือ Alchemist เนี่ย จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินเสียเวลาไปทำ quest ต่อด้วยนะครับ แล้วก็เสียเวลาแค่นิดเดียวให้ถึงเวลห้าสิบตัว job นะครับ job ห้าสิบ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยไปเก็บเลเวลนะครับ ตั้งแต่ Novice เนี่ยตอนเปลี่ยนเป็นพ่อค้าผมก็ไปเก็บตรงตะกแตนนะครับ ตรงพอนเทล่าตะกแตนจนเลเวลยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ไปตีฮอนให้ดูกันครับ นี่เลย ที่ผมทำเนี่ยผมไปนี่ก่อนเลยตะกแตนฮอนเทล่านะครับอันนี้นี่นี่นี่เนี่ยตีถึงเวลยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือสามสิบก็ได้ครับ ถ้ามีอโคหรือมีพีทหรือบิช่วยเนี่ยก็ดี เพราะว่าจะได้ไวขึ้นนะครับ พอเลเวลอยู่ที่ยี่สิบห้า สามสิบเนี่ยผมก็ย้ายจากตรงนี้ จริงๆผมมานี่ก่อนมูก้าเนี่ยเนี่ยพิโก้เนี่ยมาตีนี้ก่อนประมาณสามสิบผมก็ย้ายย้ายมาเป็นพายอนนะครับ แล้วก็ไปที่ฮอนฮอนเนี่ยมาได้เลย แล้วก็มีไม้แดงด้วยนะครับ พอหลังจากฮอนเนี่ยผมเก็บถึงเลเวลสี่สิบกว่าเนี่ยแล้วก็ job ประมาณสามสิบห้าฮอนก็ได้วิกฟูดก็ได้นะครับ พอ job สามสิบห้าเสร็จผมก็ไปออกนะครับ ออกเนี่ยผมเก็บถึง job ห้าสิบเลย ก็หาตี้มีตี้อยู่ครับ มีตี้อยู่ตลอด พอถึงห้าสิบแล้วเนี่ย เราก็หาของนะครับ เพื่อเราจะมาทำ skill ก่อนจะไปเปลี่ยน Alchemist เนี่ย ผมอยากได้ skill เสริม ตัวนี้เป็นช่วยบวก strength สี่นะครับ ห้านาที Crazy Upper อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็อยากเปลี่ยนรถเข็นนะครับ ยังยังไม่ได้เช่ารถเข็นเลย ดู อยากเปลี่ยนรถเข็น แล้วก็อยากใช้เป็นการโจมตีด้วยรถเข็นนะ Cart Revolution สะกดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้อัพ ตั้งแต่ตั้งแต่เก็บเลเวลมาผมยังไม่ได้อัพ skill เลยเห็นไหมนะ สี่สิบเก้า point เนี่ย เรามาทำตัวนี้ก่อน สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ย เราจะต้องมีอันนี้ไข่มุกนะครับ เจ็ดก้อน ซื้อเอาก็ได้นะครับ อาเบบารันมีมี ที่เราอยู่เราต้องมานี่นะครับอาเบต้าอาเบต้า เมืองพ่อค้านะครับ เราต้องมาเมืองนี้มาทำ skill เสริม แต่เราจะต้องไปอาบิบารันนะครับ เพื่อไปเปลี่ยน Alchemist นะครับ แต่เรามาทำ skill เสริมก่อนที่อาเบต้านะครับ ไข่มุกแล้วก็ต้องมี banana เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย <laughs> หอย น้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย banana juice เนี่ย แต่ผมไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเป็นโนวิดเนี่ย เราตอนเดินเข้ามาเราก็สามารถที่จะได้ตัวนี้เลย ห้าชิ้น ก็นี่เจ็ด อย่าลืมนะครับ อันนี้น้ำกล้วยนะครับ บรรจุขวด เจ็ดนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสปอร์จากเห็ดนะครับ ก็ไปเก็บที่กิฟเฟนก็ได้ครับ หรือว่าไปรับซื้อก็ได้เนี่ย ด้านล่างเนี่ย อันนี้ผมไปเก็บมา ระหว่างที่เก็บเวลบางทีก็เดินเล่นแล้วก็เก็บในพายอนก็มีครับเยอะแยะ อะไรนะ ดูเขาขายกันครับ ห้าร้อยเก้าสิบนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ถูกนะครับ นี่ชี้ให้ดูอีกทีคุย ชัวร์ป้าบ เรามีแล้ว ได้แล้ว วิธีการใช้ เราดู skill แล้วครับ อันนี้นะ strength นะ ถ้าเราใช้ปุ๊บ บวกสี่ ห้านาที เรียบร้อย ต่อไปเป็น quest เปลี่ยนรถเข็น เปลี่ยนรถเข็นเราเดินตรงมาเลยครับ ตามคลิปผมเลย ถ้ายังไม่เตรียมก็ stop คลิปแล้วก็ดูก่อนนะครับ ก่อน stop อ่าจุด ก่อน stop คลิปหรือว่า จะดำเนินการดูคลิปนี้นะครับ ก็ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ อันนี้จะเปลี่ยนรถเข็นเราจะต้องมาคุยกับอีตาลุงเนี่ยดังบนโต๊ะเนี่ยไม่นั่งข้างล่างเนี่ย <laughs> อยู่ตามจุดแบบ mark นี่เลยด้านบนเลย นี่นะครับ ก่อนที่จะคุยเนี่ย เราจะต้องไปเตรียม แร่เหล็กสีขาว iron ยี่สิบชิ้น อันเนี้ยเราต้องเตรียม แล้วก็ หนังสัตว์เนี่ย ห้าสิบ ไม่ใช่สามสิบชิ้น อันนี้สามสิบนะครับ แล้วก็อันนี้ยี่สิบเพราะว่าผมมีอีก quest หนึ่งที่เป็นตัว ใช้รถเข็นชนนะครับ ก็เตรียมมาทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ย iron ห้าสามสิบมาเลย แล้วก็ไม้แท้เนี่ยขอนไม้เนี่ย ห้าสิบแล้วก็หนังสัตว์อีกห้าสิบนะครับ ก็คือจะทำได้หมดทั้งเลยหมดได้เลยนะครับ ทั้งสาม skill นะครับ เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ มาคุย ปั๊บดูดีมากผมยังไม่ได้เช่ารถเข็นเลยปะโถเอ้ย เราสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ปั๊บ ยังไม่ได้เช่ารถเข็นนะครับ เดี๋ยวไปเช่ารถเข็นให้ดู ต่อไปครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อยู่ตรงนี้นะครับ ดูให้ดีๆ ซูมลงไป ท่าเรือ ขวาล่างแต่ไม่ล่างสุดนะ เราจะมาทำ skill เสริมนะครับ ที่ใช้รถเข็นชน Cart Revolution เนี่ยต้องเป็น iron เนี่ย iron เนี่ย ยี่สิบแล้วก็หนังสัตว์สามสิบ แล้วก็ Fire Wing ครับ แต่ว่า Fire Wing เนี่ยผมไม่ได้ซื้อนะ คือเวลาเราเก็บมอนอะ มันก็จะ drop แล้วก็เก็บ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 อันนี้เป็น Fire Wing Novice ใช้ตั้งแต่ต้นเนี่ยเหลือยี่สิบเก้าเนี่ย ผมยังไม่เคยใช้อันนี้เลยนะ เก็บมอนมาเรื่อยๆเนี่ยก็ได้ร้อยกว่าเนี่ย <laughs> ก็ ทำเลย Fire Wing ยี่สิบใช่ iron ยี่สิบ หนังสัตว์สามสิบ สรุปเดี๋ยวนะ ต้องใช้อะไรอ่ะ เอาแล้ว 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 หนังสัตว์ถูกแล้วไง นี่ก็ยี่สิบไง หรือสามสิบ ใช่แล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ไป ซื้อรถเข็นแล้ว แล้วก็เปลี่ยน อันนี้ รถเข็นจะเปลี่ยนตามเลเวลนะครับ ใน skill เสริม ถ้าไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องรูปลักษณ์นะครับ ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ถ้าผมอยากทำ เฉยๆ หุย สุดยอดมาก เดินเร็วขึ้นเลย ไม่ได้เหรอ ผมพลาดอะไรไปเหรอ นี่ไง นี่ไง เอ้า ผิด ไม่ใช่ โอ้โธ่เอ้ย ผม โทษ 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 ไม่ใช่หนังสัตว์ อันนี้ โทษทีครับ <laughs> อันนี้ นี่ นี่ ของเหลียวเหนียว มันคือหนังกรอบ อันนี้ต้องมีนะครับ ตัวนี้ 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 ขอโทษครับ เสียเวลากันเลย เอาน้ำกล้วยมาด้วยนะครับ ถ้าไม่ ไม่เอามานี่มันไม่ให้คุยนะครับ อ้าว ไม่ถูกเหรอ อ๋อ ลืม ปะโถเอ้ย ไม่ใช่มีแค่สามอย่าง มีอะไรเนี่ย ห้าอันเนี่ย แล้วก็น้ำองุ่นสอง สรุปน้ำองุ่นด้วยนะครับ สอง ขอโทษ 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 เราผิดเองครับ น้ำองุ่นสอง แล้วก็อะไรไม่รู้ แถวนี้แหละ โอ้โห เจ็ดหมื่นเรามีน้ำองุ่นไหมครับ ที่เหลือ ไม่มี ไม่มี เก้าหมื่น เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาของมาก่อนนะครับ เพราะว่า ดูน้ำองุ่นดิครับ เจ็ดหมื่น เก้าหมื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest น้ำองุ่นดีกว่า น่าจะถูกกว่านี้ ก่อนเอิร์นส์ เราไปเปลี่ยนก่อน เออ ลืมบอกไปของในตัว ไม่ไม่ไม่รวมขวานที่ผมถือนะครับ ของนี้มาจาก quest Novice นะครับ ตั้งแต่เป็นพ่อค้าแล้วก็ไปทำ quest กด Alternate U นะครับ ทำตาม Alternate U ได้เลย ก็จะได้ ของชุดนี้มาใส่นะครับ ทางที่ดีก็ให้ save ในเมืองในเมืองนักดาบได้เลย เพราะว่าเวลาไปจะได้ไปง่าย เมื่อกี้ไปเผลอกด save ที่ อัลเบต้านะครับ save ก่อน บีบาลันนะครับ บีบาลันเราก็จะมาซ้ายล่างนะครับ นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นี่ครับซ้ายล่าง ก่อนอื่นเราต้องอัพให้เสร็จก่อนนะครับ ไปเลย นี่ครับ skill ที่ผมอัพ ก็จะเป็นตามนี้ เราก็คุยกับ Alchemist ถ้าเป็น job ห้าสิบก็จะเปลี่ยนได้เลยนะครับ เสร็จ เรียบร้อยครับ ก้าวต่อไปครับ ที่จะเป็น เจเน เดี๋ยว skill เดี๋ยวผมมา ทำรีวิวให้ทิ้งนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ quest โฮมูลเนี่ย เดี๋ยวทำแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะกดกระดิ่ง เพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ก็จะมาทำเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็ต้องไปเก็บเรเวล จน เก้าสิบเก้า ไปเลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับ กับ Paeper kun ตรงนี้ ไปครับ ครั้งหน้าเราไม่ลืมแน่ เราจะมาทำ <laughs> skill เสริมตัวนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วเจอกันครับ see you.